สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mr. Zero C นะครับ กับการเทรด Binary Option โดยวันนี้มีการแจกสคริปต์นะครับ เป็นสคริปต์ ที่จะบอก การสัญญาณของ แท่งเทียนแต่ละแท่งนะครับ เป็นตัวชี้วัดชนิดหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้เราก็มีให้ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ไม่ว่า นักเทรดเดอร์หรือว่ามือใหม่ก็ต้องมีกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ไปที่สคริปต์ครับ พอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็ทำการดับเบิลคลิกออกมา แล้วก็ไปที่สคริปต์ตรงนี้ นะครับ พอดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลิกที่สคริปต์ ทำการกด ตัวอักษร1ตัวแล้วก็ Ctrl A นะครับ ก็จะคุมไปทั้งหมดเลย หลังจากนั้นก็ Ctrl C ก็คือทำการ Copy นั่นเองครับ หลังจากนั้นก็พับหน้าจอไป หลังจากนั้นก็กดคลิกครั้งหนึ่งแล้วก็หรือจะคุมก็ได้นะครับ ลบไปทั้งหมดเลยนะครับ ให้เป็นบรรทัดที่ 1 อย่างนี้ หลังจากนั้นก็ทำการ Ctrl V นะครับ แล้วก็ทำการบันทึก เราก็จะได้ สคริปต์อย่างนี้ออกมานะครับ ทีนี้เราก็ ไปเลือกที่ ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็เลือกที่สคริปต์ หลังจากนั้นก็ทำการคลิก แล้วก็ ใช้ค่ามาตรฐานไว้ก่อนเลยนะครับ สมัครใช้งานครับ ส่วนการตั้งค่าทั้งหมดก็สามารถดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดนะครับ ผมขอแนะนำอีก2เส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เส้นค่าเฉลี่ยของ EMA นะครับ 100 นะครับ เพื่อเราจะได้ทราบว่าตอนนี้เป็นขาขึ้น หรือขาลงนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราใช้กันทุกวันนะครับ เป็น SMA 5 นะครับ เพราะว่าจะใกล้เคียงกับสคริปต์ที่เราได้มานั่นเอง ก็คือจริงๆแล้วก็เป็นชนิดเดียวกันเลยครับ ชิบหายเลย
I was born feet in the dust. I built my reputation, fought for recognition.
โอเคครับผม ก็ตรงนี้ก็ ทำการ sell ไปที่ 2 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบอยู่ที่ 1 นาทีก่อน แล้วก็จะทำการ ทดสอบอีก 2 นาทีเป็นไม้ต่อไปนะครับ อันนี้ตามสคริปต์นะครับ แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายนะครับ เพราะว่า อยู่ใต้เส้น EMA 100 ก็จริงนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างของ เส้นแนวต้านและแนวรับ ตรงนี้จะเป็น ช่วงที่ตลาดผันผวนนะครับ จะมีทั้งขึ้นทั้งลงขึ้นลงนะครับ ผมก็เลยเบิ้ลไปอีก 2 ไม้ เพราะว่ามีโอกาสที่จะ เซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้แก้ไม้กับไม้ด้านล่างได้ด้วย ในสคริปต์ตัวนี้ข้อดีของสคริปต์ตัวนี้นะครับ มีเส้นแนวรับแนวต้านให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ เราสามารถ เทรดตาม แนวระหว่างของ EMA 100 ได้ด้วยเช่นกัน เส้นสีม่วงตัวนี้นะครับ ได้บ่งบอกว่าตอนนี้เป็นขาลง แต่ถ้ามองย้อนกลับไปทางซ้ายมือ เป็นขาขึ้นมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายจะอยู่ด้านบนของเส้น EMA 100 หรือเส้นสีม่วงนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนได้ทำการทะลุออกไป ผมจะทำการบาย 2 นาที ตรงนี้ก็เป็น วิชาของเราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าวิชาของเราเนี่ยขัดแย้งกับ สคริปต์เมื่อไหร่ ให้ทำการหยุดก่อนนะครับ จนกว่า จะตรงตามที่เราได้ศึกษามานะครับ พอตรงตามที่เราศึกษามาสคริปต์บอกขึ้น ใจเราก็บอก คาดการณ์ว่าจะขึ้นเหมือนกัน ให้ทำการ ซื้อขายได้ทันทีนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไร มา ขัดขวางระหว่างการตัดสินใจทั้งสองอย่างที่เรา ตั้งใจไว้นะครับ อย่างตรงนี้ผมก็ มั่นใจว่าจะขึ้นนะครับ ก็ทำการบายไปอีก2นาที เพราะทำการทะลุ แนวต้านนั่นเองนะครับ แล้วก็ เส้น EMA 5 เส้น SMA 5 ได้ทำการตัด หรือคอสตรงนี้นะครับ เส้น EMA 100 ก็ วิ่งพุ่งขึ้นไปได้เช่นกันนะครับ
It's a wedding. We're having a wedding. Everybody is attending.
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป